ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทันทีการุณนำกำลังใจมาให้ ลุงป้าไม่มีอะไร จะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเปลี่ยนกระถาง บอนด่างนะคะ บอนด่างจะว่าสิจะว่าซื้ออีหยังเนี่ยนะจ๊ะป้าก็บ่ชำนาญในเรื่องบอนนะจ๊ะ มาเปลี่ยนกระถาง เอาเพิ่นขึ้นมาจากดินนะคะเอามาปลูกใส่กระถางไว้งามๆนะคะให้ชมนะคะ ผู้ใดหูซื้อก็บอกได้เด้อจ้ะเด้อว่าบอนหยังนะจ๊ะ
มันก็บ่หมดทางมันดากน้อย
รู้แต่ตัวนี้นะคะนี่ นี่ค่ะเขาบอกว่าเป็นสาคูด่างนะจ๊ะนี่สาคูด่างค่ะ ปลูกบ่ยากค่ะตัวนี้ขนาดตัด ตัดใบทิ่มเบิดแล้วก็เหลือแต่หัวค่ะมันก็เกิดมาใหม่ค่ะหน้าฝนก็ออกมาใหม่ค่ะนี่ค่ะสาคูด่างนะคะ เพิ่นเอิ้นว่าสาคูด่างนะคะป้าก็บ่ชำนาญค่ะ เสียดาย ก็เลยเอามาปลูกใส่กระถางไว้เนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มตายแล้ว เอามาดูแลรักษาเพิ่นใหม่นะจ๊ะนี่ มาดูแลรักษาใหม่ แต่ก่อนปลูกไว้ก็บ่คิดว่าสิเป็นของดีนะจ๊ะ ปลูกไว้ในสวนเลยค่ะ
เป็นตามาหาหอกแหกแน่ล่ะ
แต่ว่าอันนั้นหัวเพิ่นหลายๆเนาะจ๊ะเนาะหัว หน้าร้อนเพิ่นก็ตายหน้าฝนก็ออกมาใหม่ค่ะ มาเปลี่ยนกระถางสวยๆ แต่ว่าซื้อบอนจำบ่ได้เด้อจ้ะเด้ออย่าว่ากันเด้อจ้ะผู้ใดฮู้ก็บอกแหน่เด้อจ้ะนี่ มันคนละพันธุ์เด้อจ้ะนี่นี่คนละพันธุ์ คนละสีนะคะ
มันบ่มีแปลงตา
นั่นค่ะ มันคนละอย่างอ๋อ
เวลาเราเอาหยังใส่
มันคนละลายนะจ๊ะนั่นนี่คนละลาย อืมคนละลาย ผู้ชำนาญค่ะผู้ชำนาญด้านการเกษตรค่ะ สั่งตรงจากดอนตุ่นซิตี้นะคะ
ฮะ
นี่แหละค่ะเจ้าของสวน หอมกระเทียมดีค่ะ
เอาเดี๋ยวอันเวลาเราสิติดเครื่องเนี่ยมันมันสะเทือนแบบก็
หอมกระเทียมดีค่ะผู้ชำนาญในด้านการเกษตรค่ะ
บ่แม่นเครื่องมันดับนั่นอีหยังเพิ่นว่าผ้ามันน่ะเพิ่นถีบอ คุณคือบ่เอาค่ะ
ผู้เฒ่ามันบอกว่าผู้ใดมือเย็นนี่สิปลูกพืชปลูกผักงามนะคะ ป้ามือร้อนปลูกบ่ได้ค่ะก็เลยต้อง ใส่นะคะ ผู้ชำนาญการด้านเกษตรมาปลูกให้ค่ะ
มันบ่อยากบายขี้ดินสิบ่ บ่อยากเล่นขี้ดินนะ
ถ้าเขาเปียตำดีๆก็บ่ปลูก
อืม
น้องเดี๋ยวว่าแถวแท้ที่หักน้องเนี่ย แม่เหียนหยังไปมันหา ของเอาปานแต่หักทั้งตาย
ขอบคุณเอฟ ซี นะคะที่ติดตามรับชมช่องลุงป้าพาปั่นพาไปกินพาไปเที่ยวนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเด้อมื้อนี้พามาชมบอนสวยๆค่ะ พามาชมบอนแต่บ่ฮู้ชื่อบอนนะจ๊ะ
แตกไหมบ่
ผู้ใดฮู้ชื่อบอนก็บอกป้าเด้อจ้ะเด้อชื่ออิหยังนี่ค่ะ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทันทีการุณนำกำลังใจมาให้ ลุงป้าไม่มีอะไร จะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ